น้อยบ่ สายหยกมึงดูหะ
เอาได้แล้วอยู่ไปตั้งให้มันกินเลยบ้านนี้เอาเอา
<laughs> งัวได้ลูกพี่น้องงัวได้ลูกผู้ได้น้องงัวละผู้สมวยแลนเลย
ปลาทิ้มตัวน่ะมา
แล้วยังว่าดึงบ่ได้
สีใส่เช้าอ่ะนะ <laughs> มันบ่ขาดเนาะ
มันบ่ได้ได้นางมันหยาบได้
บ่
อืม
แล้วมาพาโยมหั่นน่ะบ่
มันได้ได้อยู่บ่
แขวกัดแล้ว <laughs> ว้าย
แม่งไปซื้อบ่
เอาไว้ให้กินนะทุก
อืมซื้อมันน่ะ
น่ะน้อยเดียวหนึ่งมันเผาอะไร
อืมข้างแหน่เลย
เออ เดี๋ยวเบิ่งคือว่าปลากลายเนี่ย
ก็ว่าแม่นางเป็นกระซื้อบ่ซื้อมันน่ะ
อืม แล้วแม่อีไผ่นั่นได้ลูกสามโตก็ตายไปสาม
ปาดไปให้งัวกิน
มันบ่คูณ
เอาว่าแม่
มันบ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอาว่า
เอฟ ซี เทียงแพงสมองสบอนสุขุสุคนเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะสู่ช่องสโบ ชาแนล มื้อนี้พอๆกับสโบเส้นเก่าเส้นเคยเนาะพี่น้องบ่ว่าทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่า ทางต่างประเทศ ยู เอส เอ
เอส เอ เอ
ก็อยู่ไห่อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย
มันบ่แล้วเขาบ่
อืม นี่ก็ แม่ใหญ่ยึง แม่ใหญ่ยึงน้องพ่อใหญ่แย้มโอ้ย
เอาเอา
เนาะ
มันบ่กินจ้ะ
มันบ่
มันบ่เห็นบ่จัก
บ่ใส่แล้วบ่กิน
เดี๋ยวมันก็กินเองมัน
อืม
อยู่ในหมามันแหละ อ้าวหมอเอานะมาเอาหมอมาอ่านเอาขู่อันทาง เอาเจาะอยู่ต้มแล้วก็สำกับปัดแม่นั่น
ตำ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 เอ้ยเสียจะมางามแท
โอ้กระดูกสำนี่แหละ
อ่ะกุ้ย
้เสีย
มา
งัวแต่เก่าเต็มๆกับซ้ำ
อืมน้องงัวพี่น้อง
น้องงัวมันน้อยวะ
น้องงัวต้มสบายชมเสียว แซ่บๆร้อนมือนี่
มันได้ไว้ทำเสียก็ดีเนาะ
อืม คนข่าวเร็วๆพอสินอนเบิ่งผู้
แม่เตาดิ เตาจ้ะ
ไปแย้มก็หายไปนอนตากอันแดดอยู่หลุมก็บ่ไป หายไปนั่งพิงแดดก็บ่ไปพี่น้องเอ้ยนั่งหนาวอยู่นี่ ตีนเย็นคือน้ำแข็งนี่
ไปหาเฮ็ดเวียกของ
เอาผ้าห่มไปตุ้มให้หานั่งสั่นอยู่
มาเยอะ
เออ
ไปแย้มก็
เตาใช้เตาเลย
บ่ลุกบ่ไปเลยมีแต่นอนอย่างเดียว
ฮะ
ลุกแต่เวลาเข้าห้องน้ำเท่านั้นพี่น้องเอ้ย
โอ้ยตายเลยล้านกู
นั่งไปล่วงพอคูนอยู่
โอ้ ย
เที่ยงก็สิหกในเด้อพี่น้องเอ้ยจะอิหยังอีหยา แล้วเดี๋ยวได้พี่น้องอันสะโบอันตัดขาวเกี่ยวขาวนะ เหลือแต่ปั่นบัด เมื่อคืนนี่รถสีขาวมาพี่น้องเอ้ย มาเฮือนสะโบนี่ก็ หกโมงเลยมืดเลย ก็หาข้าวหาน้ำให้รถสีขาวกินต้มไก่ หนึ่งขาวเต็มหวดว่าสิได้สีขาว มาแล้วก็ไปหม่างคอกงัวออกเพราะว่าเอาขาวไว้ในคอกงัว รถมันเขายากบาดนี้พี่น้องล่มก็พอล่มย่านเพื่องไปสวน พระเจ้ากับปานนี้ ก็เลยบริซีก็เลยบอกให้รถนั้นสีขาวนะเมื่อเมื่อคืนนี่นะ ต้มไก่ให้กินเลิศให้เขาเจ้าเมื่อบัดนี้ไปหมางหัวอันนะ หัวคอกงัว เพราะว่ามันอัน มันซีบ่ได้มันหอมพี่น้องมันคาคอกงัว ก็เลยเขาเจ้าเมื่อละบัดนี้ก็เลยค้นออกมาพี่ ก็เลยค้นออกมาพี่สิมาซีอยู่เนาะ แล้วมื้อนี้รถสีขาวสิมาใหม่ ค้นออกจากคอกงัว อันนี้มันเดินกว้างพี่น้องแต่ว่าตะกี้มันว่างบ่ได้พ้นมันตก พ้นมันตกดีแล้วก็เลยเอาไปไว้คอกงัว แล้วเขาแล้วน้ำแล้วโอ้ยจะหน่อยก็ได้เมื่อปลาเที่ยงนาแล้วนี่พี่น้อง ยังคนบ่ได้ดอกพี่น้องซีแล้วก็ดี เพราะว่าน้ำพายประทานนี่เฮ็ดให้หนทางเป่เพเบิดพี่น้องเอ้ย น้ำก็เลิกบาดนี่ จากสะโบจะเอาเขาเมื่อบานได้หรือบ่ น้องสะโบน่ะอยากค้นผู้ อ้อมขึ้นบ้านห้อยปังอ้อมขึ้นผู้บ้านน้ำมงน้อยอ้อมขึ้นน้องแต่จากสิได้โง่ลงมาแต่ แต่สะโบเนี่ยบ่อยาก โง่โง่ปานนั้นแหละสิได้เที่ยวหนึ่งก็ เหยียบเป็นชั่วโมงชั่วโมงพู้นแหล้วเพื่อสิฮอดเฮือน เสียทั้งเวลาเสียทั้งน้ำเมือกน้ำมันอีกโอ้ย สะโบ อยากหา หาคนมาซอยพู้นแหล้ว ว่าน้ำพายประทาน น้ำก็น้ำพายประทานเนาะพี่น้อง มันเฮ็ดให้อัน ทางสะโบเที่ยวยากน้ำมันก็ลึกลงเด้ สะโบก็เลยอยากคิดว่าอยากไปหาฮอดพ่อบ้านพู้นแหละเฒ่าแก่แนวโฮมพู้นแหละหมดบ้านหมดเมือง มาซอย เพราะว่า มันยากมันลำบาก ส่วนหน้าทางนี้กับบางคนเขาก็อ้อมไปพู้นขึ้นแก่ขึ้นบ้านน้ำมงน้อยนะห้อยปังพู้น มันหน้า เทียงทางน่ะสองเทียงทาง แล้วบัดนี้คนที่สิแปลงทางนำสะโบนี่ พากันแปลงเอานี่จักสิมีจักคนในนี่แหละ สามสี่คนแหละก็สะโบก็ย้านว่ามันบ่ไหวเลยจักแนวใด จักสิแนวใดแล้วพังเบิ่งพี่น้อง ตอนนี้ก็คนเขาออกจากอัน จากอันคอกงัวพี่น้องน้องเวียกับพ่อลูกแปะ เป็นไรคนยากบ่ หื จะต้องขึ้นได้แนวนะ จะต้องขึ้นไปโยนอยู่ทึ่ง ให้มันต่ำลงมามาดึงอันนี้มันรุด
ว่า มันเพิ่งเขาเสียวบ่ได้ ต้องเอาที่ละขันละขัน
อืมเพื่อสิคนเขาแล้วนี่ก็บ่แม่นของง่ายอีก จักสิได้จักสอบพี่น้องเอ้ย ข้าวก็ข้าวเครื่องตัดเอามัดก็สิใหญ่แน่ เพราะมันเพื่องพี่น้อง เพื่องมันหลาย คันข้าวเกี่ยวนี่เพื่องสิบ่หลาย
รถไปได้อยู่
โอ้ยไปได้แล้วใกล้ๆนี่ มันสิค่าหยัง
อ้าวเนี่ยเมื่อกี้มันดู
หืม
มันหลัง
มันบ่ได้หนักข้าวพอปานใดดอกมันหนักมันมีแต่เพื่อง เพื่องมันหลาย คันคันซ่าข้าวเกี่ยวข้าวมัดข้าวมัดอัน ข้าวเกี่ยวมือน่ะโอ้คันใส่ป้านนี่นั่นห้วย หนักเติบแล้วเจ้า อันนี้มันหลดอันนี้อันข้าวอันนี้มันเบาเพราะว่าเพื่องมันหลาย
ราคา
นี่ว่าง สิรับเลยทั้งนั้น
หืม
ว่าผู้เลี้ยงทั้งนั้นสิรับเลย
<laughs>
ว่างงาน
เขาให้ไปหิวน้ำใหม่เด้ คุงหลังคาหน่อยเลยพี่น้องเพราะว่าห้องเมื่อก่อนมันเป็นเถียงเก่า เถียงเก่าที่สะโบเคยอยู่กับแม่สะโบบัดนี้ หลังจากอ่าเฮ็ดเถียงใหม่ขึ้นมาแม่สะโบเสียแล้วก็เฮ็ดเถียงใหม่ขึ้นมาตัวนั้นได้ บ่ทันหึง ตัวนี้เป็นเถียงเก่าแก่มูลมั่ง เลยมาตัดเสาลงเฮ็ดเป็นคอกงัวให้งัวอยู่ มันเก่าแล้ว บัดนี้ฝนมันตกดีก็เลยขนเขามาอยู่ให้งัวนอนนอกบัด อืมเวลากำลัง อ้าวรถบ่ไปบาด รถบ่อยากขึ้นบาดนี่ โอ้โอ้โอ้เป็นตาย้านแท้ตาย้านรถขวำแท้รถปีนแท้โอ้ โอ้ย้านเด้ ผู้ลูกชายซะบ่ผู้นั่งอยู่เทิงเพิ่นบ่ย้าน ใส่ร้ายจนบ่อยากขึ้นบ่
พังรถเดือด
จนไปบ่อยากได้บ่
ยานพังรถนั่นแหละหน่อย
กูละย่านมันปีนนะตอนน่ะนะวิยา ตอนออกจากอ่ะ <laughs> ใส่ลายโพดบ่ เอาหน่อยลงสะบัด โอ้ยยางรถก็อ่อนแล้วบ่จอยเอ้ยบ่ได้เติมลมจักเทื่อ
เกิดมันสูบไปออกมา
คนเขาต่อไป คนเขาแล้วบาดนี้ทางจะเอาเขาเมื่อก็ยังบ่มี แต่มันมันยาก ทางสิเมื่อก็บ่มีทาง โอ้ยโพดโพหนทางก็ดิ โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณสมองสุบอนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ้า นี่ก็รอฟังรอส้มเบิ่งเนาะว่าสะโบสิได้ข่าวจักสอบถ้าเบิ่ง อ่า อี พี สองเลยพี่น้อง <laughs> อี พี หนึ่งกำลังค้น กำลังค้นข่าวลงล้านสิไว้สีถ้าเบิ่ง อี พี สองว่าสิได้จักสอบ ตัวเลขเขาสิออก เท่าไรเนาะ อ่าทางหน้าเคยเคยเล่าอยู่บ้านนาดูนี่ซีแล้วไปหว่านไว้นะได้ข่าวสี่สิบสามสอบพี่น้องเอ้ย เขาอ่าเขาเอาขาซีกับสองสอบครึ่งก็เหลืออยู่สี่สิบเอ็ดสอบกับครึ่งหนึ่งเออเหลือเหลืออยู่สี่สิบสอบกับครึ่งหนึ่งครึ่งสอบ ถ้าเบิ่งรุดเบิ่งหน้าตัวนี้ หน้าแคมหวยกับหน้าทงเทียง หน้าซองบ่อนแต่เก่าหน้าทงเทียงนะขั้นงามนะมันบ่ร้ายหน้าทงนะ ขั้นงามสุดกับบ่เกินหกสิบแต่ซุมื้อนี่ก็บ่ฮอดดอกเพราะว่า หว่านเอาแล้วก็ มันก็บ่งามคือแต่กี้ ซุมื้อนี้ได้บ่สามสี่สิบ หน้าทงนี่ก็จักสิได้เท่าใด เอาเอาเอา ไอ้หน้าซุมื้อนี่ก็บ่ค่อยดำมีแต่หว่านหว่านไปเฮ็ดแบบ บักเสี่ยงเหมียงเฮ็ดหน้าซุมื้อนี่ เฮ็ดหน้าแบบสบาย ง่ายแล้วไวแต่ได้ข้าวบ่หลายปุ๋ยก็แพงปุ๋ยก็ ใส่หลายก็บ่ได้ รุ่นแม่สะโบเฮ็ดนี่ห่วยใส่ระดับสิบสอบพู้นหน้า สองบ่อนนี่เพราะว่าเมื่อก่อนปุ๋ยบ่ได้แพงซุมื้อนี้มีแต่สอบละพันพันหนึ่งพันกว่าขึ้นไป ยังมันก็ใช้ค่าใช้จ่ายมันหลาย โอเคพี่น้องไปแล้วถ้าเบิ่ง อี พี สองถ้ารับเบิ่งรับชม อี พี สองว่า สะโบสิได้จักสอบเนาะพี่น้องเนาะไปแล้วคลิปนี้พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ้าสบายดีสวัสดีจ้า